ค่ะแถวที่สี่นะคะ วนมารอบงาน เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมต่อกับใบนะคะ แทงผ่านลงไปตรงที่สามหลักชนกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไปต่องานแถวที่ห้านะคะ ก็ต้องเลื่อนห่วงมาที่หลักตรงกลางเนี่ยนะคะ เลื่อนครั้งที่หนึ่งนะคะ เลื่อนครั้งที่สอง เลื่อนครั้งที่สาม ค่ะ แล้วก็เลื่อนครั้งที่สี่มาที่หลักตรงกลางพอดี ขึ้นโซ่สิบนะคะ ได้สามแล้วนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ X ลงที่ช่องที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่สาม นับช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ ได้เจ็ดหลัก เนี่ยนะคะ จุดเริ่มต้นงาน เสร็จแล้วก็โซ่เจ็ดค่ะ พันหัวเข็มนะคะ ขึ้นหลักลงตรง ตรงกลางเลยนะคะ ระหว่างสองใบเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ จบหนึ่งลาย ค่ะ แล้วต่องานลายที่สองเลยนะคะ โซ่เจ็ดนะคะ โซ่เจ็ดแล้วก็มา X ที่ช่องสับปะรดค่ะ ช่องแรกเลย แล้วก็ขึ้นโซ่สามเพื่อเป็นห่วงนะคะ นับทั้งหมดเจ็ดห่วง นี่ห่วงที่สองนะคะ ห่วงที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ ได้เจ็ดห่วง เสร็จแล้วก็โซ่เจ็ด มา ขึ้นหลักตรงนี้เลยนะคะ ตรงระหว่างสองใบเนี่ยนะคะ โซ่เจ็ดค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม ขึ้นหลักลงตรงกลางระหว่างสองใบ แล้วก็โซ่เจ็ดไปที่ช่องนี้เลย ค่ะ ไป X ที่สับปะรดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แถวที่ห้านะคะ วนรอบงานแบบเดียวกัน ค่ะ เดี๋ยวจะมาจบงานตรงนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นลายแถวที่หกนะคะ ถักวนรอบงานได้เลยค่ะ เอ่อ เหมือนกับช่วงแขนเสื้อจะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม แถว เนี่ยนะคะ จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะคะ ยี่สิบสาม แถว ตอนนี้เราอยู่ที่แถวที่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยค่ะ ถึงแถวนี้เอง ค่ะ ก็เหลืออีกยาวเลย ก็จะลงให้ทีละหนึ่งแถวนะคะ ทีละหนึ่งแถวแล้วเสร็จแล้วก็ยาวมาจนถึงตรงนี้เลย แต่ถ้าสำหรับท่านที่พอดูลายออกก็จริงๆลายจะวนซ้ำสับปะรดสองลูกแล้วก็มาถึงตรงนี้เลย แต่ถ้าท่านที่รอใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวจะถักให้ดูทุกแถวนะคะ จนถึงแถวที่ยี่สิบสามเนี่ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ได้ถึงแถวที่ห้าแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเริ่มงานที่จบตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นแถวที่หกนะคะ ค่ะ ถักวนรอบงานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่คลิปต่อไปนะคะ